สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินข้าวกับสาวลั่นเด้อค่ะเด้อ สาวลั่นก็ฝากกดติดตามสาวลั่นเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจสาวลั่นค่ะ นี่ค่ะมาค่ะหนึ่งปลาปลาล่าแล้วก็ มีผักบรอกโคลีมีเอ่อ เห็ดนางฟ้าไข่เจียวค่ะ สาวลั่นขอกินมือเด้อค่ะเด้อพี่น้องมื้อนี้ สาวอยากกิน สาวลั่นบ่เว้าหลายเด้อค่ะสาวลั่นหิวข้าวไปหาหอยมาค่ะ <laughs> ยังมาท่านในโรงอันนั้นให้เบิ่งค่ะ หิวแห้ง มาค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นมาถามเอาของประจำค่ะ ช่วงนี้ วันหยุดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หาหยังบ่พอก็มาถามกันเนาะพี่น้องเอากันสองคนเนาะ เนื้อปลาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆสาวลั่นหิวแห้ง โอ้ยเสียงอื่นเขาพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหิวแห้ง กินขนมปังก็บ่แล้วคือเขาเฮาเนาะพี่น้องจ๋า เนื้อปลา อืม ขอโทษขออภัยพี่น้อง เหงื่อ เหงื่อออก บ่ได้เบิ่ง ฮ้อนคือกันล่ะพี่น้องไปทะเลก็ได้ มาค่ะ เขาเป็นหมู่สาวลั่นเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง อืมเป็นไงครับ หมูเขาหลาย มาจ้ะ แซ่บแห้ง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันเข้าติดมือ อืม เฮลหลายพี่น้องเอ้ยเห็ดเป็นฟัน แซ่บ แซ่บหลายพี่น้องจ้า เอาละค่ะ สาวลั่นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง มันสิยาวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สาวลั่นบ่ค่อยได้ลงคลิปกินข้าว หิวก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ หิวแฮงค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวลั่นเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลั่นค่ะ สาวลั่นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า